นี่คือเส้นทางอันมืดมนลงเรื่อยๆของตระกูลฮุน ที่จะบริหารประเทศกัมพูชาต่อครับ จากการประกาศรายชื่อของสหประชาชาติที่มีการประกาศรายชื่อประเทศที่มีการพัฒนาน้อยที่สุดในโลก ในปี 2567 พบว่ากัมพูชาอยู่ในลำดับที่ 158 จาก 180 ประเทศทั่วโลก และดัชนีการรับรู้การทุจริตประจำปี 2567 กัมพูชาอยู่อันดับที่ 141 จาก 142 ประเทศ ในหลักดัชนีนิติธรรมประจำปี 2567 ของโลก ทั้งเศรษฐกิจทั้งความโปร่งใสติดบ๊วยครับ โดยเฉพาะเรื่องของความโปร่งใสเป็นรองบ๊วยครับ ถึงแม้ว่าประชาชนกัมพูชาอาจจะยังไม่ตระหนักในเรื่องนี้มากนักนะครับ แต่ชาวโลกก็ได้รับรู้แล้วครับว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่มีการทุจริตอันดับ 2 ของโลก การลงทุนที่จะมาพัฒนาประเทศพัฒนาบุคลากรของกัมพูชายากมากที่จะเกิดขึ้นจากนักลงทุนชาวต่างชาติครับ และด้วยการปิดด่านของประเทศไทยทำให้เศรษฐกิจของกัมพูชาดิ่งลงอย่างรวดเร็ว และประเทศที่จะถือโอกาสเข้ามามีบทบาทในเรื่องของการค้าขายระหว่างประเทศ นั่นก็คือมาเลเซียครับ เพราะมาเลเซียจะนำทั้งน้ำมัน จะนำทั้งสินค้าอุปโภคบริโภคเข้ามาขายในกัมพูชาครับ แต่ผลดีจะเกิดกับมาเลเซียครับ เพราะมาเลเซียจะได้ดุลการค้า ส่วนกัมพูชาจะแทบเอาอะไรไปขายมาเลเซียไม่ได้เลย พืชผลเกษตรที่มีอยู่ในกัมพูชา แล้วถ้าจะขายไปมาเลเซีย ต้นทุนมันก็สูงกว่าการขายในประเทศไทย และอุตสาหกรรมการผลิตของมาเลเซียก็น้อยกว่าประเทศไทย ทั้งดัชนีความโปร่งใส ทั้งดัชนีเรื่องของประเทศที่มีการพัฒนา มันก็เป็นตัวบอกได้อยู่แล้วนะครับว่า ฝีมือในการบริหารประเทศของฮุนมาเน็ตและฮุนเซน อ่อนด้อยมาก จะเก่งแต่เรื่องการสร้างผลประโยชน์ให้กับครอบครัวตัวเองและพวกพ้องตัวเอง แต่การทำเพื่อส่วนรวมการทำเพื่อประเทศ หาไม่เจอ ต่อให้จะควบคุมสื่อได้ ควบคุมการแสดงความคิดเห็นของประชาชนได้ และมีบางประเทศช่วยหนุนหลังที่จะไม่ทำให้เกิดการประท้วงใหญ่ สุดท้ายประชาชนชาวกัมพูชาก็จะทนไม่ได้ครับ เพราะถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ เขาก็มีโอกาสที่จะอดตาย ถ้าสู้ก็ยังมีทางรอด โอกาสที่จะมีการลุกฮือใหญ่ของสังคมคนกัมพูชา ที่จะโค่นล้มตระกูลฮุนเซน มันเริ่มนับถอยหลังแล้วครับ แต่อาจจะช้าลงบ้างครับ เพราะว่ามีคนไทยบางกลุ่มแอบปันใจช่วยเหลืออยู่ครับ โดยเฉพาะกลุ่มที่อยากให้เปิดด่าน เราลองเจาะลึกลงไปสิครับทำไมเขาอยากให้เปิดด่าน นั่นก็เพราะผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคของเขาส่งของเข้ากัมพูชาไม่ได้หรือเปล่า